ชมเชื่อ ชีวิตเราไกลโรคร้ายได้ หนึ่ง สอง สาม เริ่มเลย เริ่มจากก้าวทีละนิด เริ่มจากมื้อเล็กๆ เริ่มจากวันที่ยังไม่พร้อม เริ่มสร้างความคุ้มครองให้ชีวิตด้วยแบบประกันโรคร้าย ซี ไอ หนึ่งสองสาม จาก Krungthai-AXA ประกันชีวิต คุ้มครองโรคร้ายมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม โรค ครั้งแรกที่ไม่ต้องรอให้เป็นโรคร้ายก็เคลมได้ถ้าพบอาการเสี่ยง รวมไปถึงโรคร้ายระยะรุนแรงที่พบในคนไทย และคุ้มครองการเจ็บป่วยในภาวะวิกฤต แบบประกันโรคร้าย ซี ไอ หนึ่งสองสาม คุ้มครองครบ จบทุกโรคร้าย